คณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พัฒนาไฮโดรนาโนเจล นวัตกรรมทดแทนการอาบน้ำ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกกับผู้ที่ดูแลสัตว์เลี้ยง ให้รักษาความสะอาดสัตว์เลี้ยงในยามป่วย หรือมีบาดแผล เนื่องจากการอาบน้ำมีโอกาสที่จะป่วยหนักกว่าเดิม หรือทำให้แผลการติดเชื้อเป็นแผลลุกลาม และต้องใช้เวลาในการรักษาแผลนานกว่าเดิม ซึ่งในช่วงนี้อาจจะเกิดโอกาสให้สัตว์เลี้ยงมีกลิ่นตัวได้ อาจารย์ดอกเตอร์ธีรพงษ์ยะทา อาจารย์ประจำหน่วยชีวเคมี ภาควิชาสรีรวิทยา คณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กล่าวว่า ไฮโดรนาโนเจล ประกอบด้วยสารสกัดธรรมชาติ และ essential oil หลายชนิด ซึ่งจะนำมาสกัดเป็นนาโน ก่อนที่จะมาผสมรวมกัน ให้เป็นผลิตภัณฑ์แบบ Herbal Cocktail โดยมีคุณสมบัติพิเศษในการกำจัดกลิ่น ไล่ยุง บำรุงขน และยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ลดการอักเสบของผิวหนัง ที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดขนร่วง และมีสารที่สกัดจากข้าวหอม เพื่อเติมกลิ่นที่สัตว์ชอบเข้าไปด้วย นอกจากนี้ยังสามารถใช้กับสัตว์เลี้ยงได้หลายประเภท ทั้งสุนัข แมว รวมถึงสัตว์เลี้ยงจำพวกสัตว์ฟันแทะ เช่น หนูตะเภา เพื่อช่วยลดกลิ่นตัวได้ด้วย
ทีนี้เนี่ยคำว่าพอเราทำเป็นอนุภาคนาโนเสร็จเนี่ย ก็เป็นนาโน เราเอาขึ้นรูปให้เป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเจลไฮโดรเจลไฮโดรเจลเนี่ยคือหมายความว่าจริงๆมันคือเหมือนโครงร่างตะข่ายแล้วก็มีอนุภาคนาโนแทรกอยู่ข้างในอยู่อย่างเงี้ยมันก็เลยถึงตัวนี้ก็เลยกลายเป็นไฮโดรนาโนเจลก็คืออนุภาคนาโนที่แทรกอยู่ในตัวไฮโดรเจลที่ที่มีลักษณะองค์ประกอบหลักจริงเป็นน้ำอ่าคำว่าไฮโดรเจลเนี่ยมันคือโพลิเมอร์ที่อุ้มน้ำอยู่เป็นจริงๆในนี้มีน้ำอยู่แบบเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะก็เลยถึงเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์ที่ที่เราบอกว่าเอ้ยเนี่ยก็คือทดแทนการอาบน้ำเพราะจริงๆมันคือน้ำ นั่นแหละแต่เพียงแค่น้ำที่มีตัว ใช่สารสำคัญที่เป็นอนุภาคนาโนที่มีฤทธิ์ต่างๆที่เรากำหนดไปให้ไปอยู่ข้างในตรงนั้นแต่ว่าน้ำนี้ไม่ได้ลงตัวแล้วชะทิ้งไปแต่มันถูกกำหนดให้มีการอยู่ตรงไหนของเกาะผิวหรือว่าอยู่ใต้ผิวหนัง
อาจารย์ดอกเตอร์ธีรพงศ์กล่าวว่า ไฮโดรนาโนเจล เป็นผลิตภัณฑ์แบบมัลติฟังก์ชัน ที่ดูแลสัตว์เลี้ยงครบจบในขวดเดียว สามารถใช้ได้วันละสองครั้ง เช้าและเย็น ส่วนปริมาณของเจลก็ขึ้นกับขนาดของสัตว์เลี้ยง หากเป็นสัตว์ตัวเล็กใช้ปริมาณหนึ่งปั๊ม ส่วนสัตว์ตัวใหญ่ใช้ปริมาณสองปั๊ม แล้วทาให้ทั่วตัวสัตว์เลี้ยง สำหรับสูตรไล่ยุงและไล่แมลง ควรทาเจลทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมง เพื่อประสิทธิภาพในการป้องกันเต็มที่
แต่ที่เราทำออกมาเนี่ยมีสองแบบนะจริงๆแล้วอะมีแบบมีแบบเจลกับแบบสเปรย์ทำไมถึงทำออกมาเป็นแบบตรงตรงนี้สเปรย์ก็เป็นจริงๆสเปรย์เจลเหมือนเป็นเป็นไฮโดรเจลเหมือนกันแต่เพียงแค่เราทำให้ความหนืดน้อยลงสามารถสเปรย์พ่นได้ส่วนตัวนี้ก็เป็นแบบเจลเลยคือที่มีแบบนี้เนี่ยเพราะว่าจริงๆจะมีบางบางกลุ่มที่นิยมใช้แบบสเปรย์ที่มันง่ายกว่าเนาะมันเหมือนนี่เลยแต่บางทีสัตว์เลี้ยงบางตัวไม่ชอบสเปรย์ จะเป็นแบบก็จะขยับมาใช้ตัวนี้แทนก็เหมือนบีบแบบแล้วก็เนาะเหมือนกับให้เราเหมือนมีกิจกรรมกับสัตว์เลี้ยงหน่อยอะไรเงี้ยแบบได้ลูบได้ถูเขาอะไรประมาณอย่างเงี้ยเพราะอย่างแมวแมวจะไม่ชอบสเปรย์เลยไปฉีดใส่เขาเขาจะแบบอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่มีอะไรเป็นแค่เรื่องของพยายามทำให้ขยับจากตัวนี้มาเป็นตัวที่เป็นเจลแบบแบบนี้ขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่าเป็น pet friendly
อาจารย์ดอกเตอร์ธีรพงศ์กล่าวด้วยว่า ได้รับทุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ให้ต่อยอดงานวิจัยสู่ผลิตภัณฑ์ ไฮโดรเจล ที่ใช้ทดแทนการอาบน้ำในผู้ป่วยสูงวัยติดเตียง เนื่องจากสารตั้งต้นทั้งหมดที่ใช้ในผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยง ก็เป็นสารจากธรรมชาติ และเป็นสารที่ใช้กับคนอยู่แล้ว ดังนั้นการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์สำหรับคน จึงมีความเป็นไปได้สูง ซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนขออนุญาตใช้สำหรับคนด้วย ทั้งนี้หากสนใจผลิตภัณฑ์ไฮโดรนาโนเจล ทดแทนการอาบน้ำสำหรับสัตว์เลี้ยง สามารถติดต่อได้ที่หน่วยชีวเคมี ภาควิชาสรีรวิทยา คณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อรพันธ์ เปี่ยมชูชาติถ่ายภาพ ดลยาเกียรตินอก รายงาน